35 ถ้า 2x ยกกำลัง 2x ยกกำลัง2นะครับ cos พายส่วน 4 ยกกำลัง2บวก 3x sin ยกกำลัง2 3พายส่วน 2 เท่ากับ 4x นะตรงกับข้อใดนะครับตรงกับข้อใด เท่ากับ4นะแล้ว x ตรงกับข้อใดนี่คือสิ่งที่เขาถาม จากตรงนี้นะครับจะได้ว่า 2x ยกกำลัง2 cos ยกกำลัง2นะครับ cos พายส่วน 4 ยกกำลัง2เนี่ยมันคือ 1 ส่วน root 2ยกกำลัง2ถูกปะนะครับบวก 3x sin ยกกำลัง2 3พายส่วน 4 ตรงเนี้ยนะพายคือ 180 หาร 2 เหลือ 90 นะครับ ไซน์ของเท่าไหร่ครับ3คูณ90 ตรงนี้เท่ากับ 270 ไซน์ของ 270 เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ไซน์ของ 270 ตรงนี้นะครับเท่ากับ 1 ถูกปะนะยกกำลัง2แล้วมันก็เท่ากับ 1 เท่ากับ 4 เพราะฉะนั้นจากตรงนี้จะได้ 2x ยกกำลัง2คูณ1ส่วน2บวก 3x เท่ากับ 4 2 ตัด 2 ได้เหลือ x ยกกำลัง2บวก 3x นะครับลบ 4 ทั้งสองข้างลบ 4 เท่ากับ 0 ตรงนี้แยกตัวประกอบได้ถูกปะเป็น x บวก4คูณ x ลบ 1 เท่ากับ 0 นั่นคือ x เท่ากับ 1 และลบ 4 เมื่อ x เท่ากับ 1 และลบ 4 ตอนนี้น้องได้คำตอบหรือยังครับ ได้แล้วถูกไหม x ตรงกับข้อใดเอ่ยข้อ 4 นั่นเองนะครับคือเซตของ 1 และลบ 4